สวัสดีครับผมเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับ นี่ครับตอนนี้กำลังจัดครับ กำลังจัดทรงครับ แหนบก็ออกมาแล้วครับหนึ่งข้าง ดูครับดูเพลาครับเพลา L ครับ น็อตใหญ่ น็อตใหญ่ของโปรนะครับ เจาะเจาะใส่ใหม่ นี่ครับ แหนบออกมาแล้วครับหนึ่งข้าง มาแล้วครับสองข้าง นี่ครับระบบรองรับน้ำหนักครับ ใส่มาแล้วเจ็ดปีครับผมใช้งานมาแล้วเจ็ดปีครับ ดูทรง ดูทรงครับ นี่แหละครับเมื่อกี้ผมไปซื้ออะไรมาไปซื้อสะดือแล้วก็บูทหูแหนบนะครับผม นี่ครับดูกล่องโหลด ตัดแหนบครับแล้วก็เชื่อมแล้วก็เจาะนะครับ
นาชีครับ สวรรค์นาชีครับ
เจาะแหนบตอนนี้ก็ นี่ครับ เดี๋ยว เอามาทำตัวโหลดนะครับ โคตรแน่นเลยทีนี้ ตอนนี้มืดแล้วครับผมใส่แหนบอะไรเสร็จแล้วครับตอนนี้กำลัง กำลังจะลองใส่ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับลองใส่แล้วครับ ถอดแหนบครับผม ไม่ค่อยได้บรรทุกเยอะนะครับ ไม่ค่อยได้ล่องนะครับถอดแหนบแล้ว ถอดแหนบออกข้างละสามตัวครับ โอ้โห ฝนตกครับด้านหน้าครับ <laughs> ด้านหน้าฝนตกครับ มาจากฝั่งโน้นไม่ตกครับเพิ่งมาตก โอ้โห มาดูรถเขียวครับผมไม่รู้ว่าเสร็จหรือยัง ว้าย นี่ครับ เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้นะครับถอดแหนบออกสามตัวครับ นี่ครับผมทรงที่ได้ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ วันนี้พอดีผมไม่มีเวลาถ่ายให้ดูเมื่อวานนะครับผม นี่ครับไม่ต่ำมากนะครับสี่นิ้วสอดนะครับ นี่ ไม่ต่ำมากถอดแหนบออกสามตัวนะครับ ถอดแหนบออกสามตัวเพราะว่าตอนนี้ผมมาถ่ายให้ชมที่ร้านนะครับ นี่ ทรงก็จะประมาณนี้ครับทรง ทรงก็จะประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเหลือ เหลือเปลี่ยนยางนะครับผมเหลือเปลี่ยนยาง พรุ่งนี้ถ้ามีเวลาน่าจะได้ไปเปลี่ยนยางหน้านะครับยางก็ยังอยู่ที่หลังรถนะครับ ดูด้านหลัง ก็จะประมาณนี้ครับ ถอดแหนบออกสามตัวนะครับดูครับอันนี้เป็นทรงนี้เลย เหลือช่องไว้หน่อยเดียวนะครับผม รถเปล่าจะแข็งหน่อยครับแต่ว่า เดี๋ยวผมถ้านั่นเดี๋ยวผมจะใส่เป็นแหนบตัวใหญ่แล้วก็ทำให้มันสูงขึ้นกว่านี้หน่อยนะครับผม นี่ ดูทรงก็จะประมาณนี้ครับ นี่แหละครับชุดแหนบครับผม เจ็ดปีกว่าแปดปี รถคันนี้ครับเจ็ดปีกว่าครับ ดูครับ เดี๋ยวต้องลองไปใส่งานก่อนนะครับผม น่าจะประมาณสิ้นเดือนผมจะได้ลงไปที่จันทบุรีนะครับ เดี๋ยวไปลองใส่งานดูก่อนว่า ว่ามันเหลือน้อยเหลือมากประมาณไหนนะครับจะได้เอาลงอีกได้หรือเปล่านะครับผมลงอีกก็ไม่ยากนะครับ แค่ใส่ตัวโหลดก็ลงแล้วครับ นี่ นี่ครับข้างหน้าข้างหลังเท่ากันครับข้างหลังจะต่ำกว่านิดนึง นี่ครับจะทรงนี้เลยครับ เป็นทรงแบบนี้เลย ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านนะครับผมร้าน ไอ คิว พันไม้นะครับ ทุเรียนอีสานนะครับผม ดูครับทุเรียนสวยๆครับ ทุเรียนสวยๆนะครับ ราคาไม่แพงนะครับผม ราคาไม่แพง นี่ ราคาถูกๆครับผม ต้นใหญ่นี่ก็คือท่วมหัวนะครับ ดู สุดมือครับ ท่วมหัวสุดมือเลยครับ ต้นละห้าร้อยบาทครับผม รุ่นนี้ครับ ปลูกเนี่ยรัดปุ๊บปั๊บเลยครับ ปลูกรัดไว้ครับ เป็นตะกร้าก็มีนะครับผม ก็เดี๋ยวผมเปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไรเสร็จเดี๋ยวลองลอง ลองบรรทุกดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผมลองบรรทุกดูลองวิ่งดูว่าจะเป็นยังไงเนาะ เวลาใส่งานใส่อะไรมันก็จะ ทรงก็จะเป็นประมาณนี้ครับนี่ ไม่ถึงกับต่ำมากนะครับผม คือถ้าจะเอาต่ำกว่านี้มันก็ได้อยู่แต่ว่า ปัญหาคือเวลาผมบรรทุกข้าวบรรทุกอะไรเงี้ย มันจะไปไม่รอด มันจะไปทุ่งนาไม่ได้พูดง่ายๆครับ มันจะไปทุ่งนาไม่ได้ครับ ถ้าจะเอาต่ำกว่านี้มันก็ทำได้นะครับ คือผมจะเน้นใช้งานได้ด้วยนะครับผมถ้าต่ำมากเนี่ยไปไม่รอดแน่ครับ จะลำบากนะครับ เอาแค่กำลังดีนะครับผมเอาแค่กำลังดีนะครับถอดแหนบออกสามตัวนะครับผม ถอดแหนบออกสามตัวนะครับ คือผมจะบรรทุกไม่มากนะครับบรรทุกสักประมาณ เกือบเกือบสี่ตัน นะครับผมอยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณสี่ตันนี่แหละอยู่แค่นี้นะครับผม ไม่เกินไปกว่านี้นะครับผมเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ล่องนะครับเมื่อก่อนเราล่องเราล่องเราไม่รู้ว่าเราจะเจอหน้างานยังไงเราต้องเซตรถไปเผื่ออยู่แล้วนะครับผม เราต้องเซตรถไปเผื่อนะครับ นี่ครับสี่นิ้วครับ เหลือช่องไว้สี่นิ้วครับ ก็เดี๋ยวต้องตอนบรรทุกว่าจะเหลือเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวต้องเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ชมอีกรอบนึง ว่าจะเป็นยังไงเนาะตอนบรรทุกนะครับ ว่าจะแจ่มไหมนะครับผม นี่ครับรถผมก็จะจอดอยู่ที่ร้านนะครับ เชื่อไหมว่ารถคันนี้เนี่ยไปมาทั่วประเทศครับผมเดินทางเกือบจะทุกจังหวัดในประเทศไทยนะครับ แปลงหน้านะครับผมรถผม อันนี้ ก็เหลือเคมแล้วก็เปลี่ยนยงเปลี่ยนยางตั้งศูนย์นะครับผมแค่นั้นนะครับเรื่องรถนะครับ นี่ดูทุเรียน สวยๆ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะได้นะครับผมถนนเส้นชยางกูลนะครับอำนาจเจริญมุกดาหารนะครับผม อำนาจเจริญมุกดาหารนะครับถ้าไปฝั่งนี้ก็ไปอำเภอ นิคมคำสร้อยอำเภอเลิงนกทานะครับมุกดาหารนะครับผม แต่ถ้ากลับมาฝั่งนี้ก็คือกลับไป อำนาจเจริญไปอำเภอเสนางคนิคมนะครับ นี่ครับนี่คือถนนเส้นชยางกูลนะครับ ออกจากอำนาจเจริญมายี่สิบห้ากิโลนะครับผมร้านผมนะครับ มีต้นทุเรียนนะครับให้เลือกชมมากมายนะครับผมเบอร์โทรก็ศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด หก หก ห้า เก้า สองนะครับผม ดูฝั่งนี้ นี่ครับก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะครับผมนี่ ไม่ต่ำมาก กำลังดีครับ กำลังดีครับผมแค่นี้กำลังดีครับ ก็เดี๋ยววันอาทิตย์นี้ก็มีงานบุญนะครับผมงานบุญสังฆทานนะครับที่บ้านนะครับผมผมก็ไปทำโรงทานนะครับ มีทั้งหมอลำมีทั้งอะไรนะครับผมออกกันจ้าง หมอลำเขามาช่วยนะครับเราก็ต้องให้ค่าค่าน้ำมูกน้ำมันค่าเดินทางเครื่องเสียงค่าเดินทางหมอลำนะครับผม เราก็ช่วยกันออกกันนะครับมี ร้านไอคิวพันไม้แล้วก็ มีอู่ณัฐวัฒน์การช่างแล้วก็มี แสงเพชรฟาร์มนะครับผม เป็นฟาร์มปลา ใครอยากได้พันปงพันปลาก็บอกได้นะครับติดต่อได้นะครับผมภาคอีสานนะครับ พันปลานิลปลาในปลาตะเพียน ปลาบึกปลาดุกอยากได้ แบบไหนก็โทรมาสอบถามได้นะครับผม นี่ครับทรงรถก็จะออกมาประมาณนี้นะครับตอนนี้ก็เย็นแล้วนะจะหกโมงแล้วนะผมเพิ่งมีเวลาได้ถ่ายนะครับเพราะว่าผมไปเอาต้นมงต้นไม้ออกมานะครับ นี่ครับทรงก็จะประมาณนี้แหละ <laughs> ตอนนี้ อาร์ ซี เมื่อเช้า เมื่อเช้าขับไป ยางรั่วครับ <laughs> ยางหลังรั่วเฉยเลยสงสัยจะต้องได้เปลี่ยน เดี๋ยววันไหนว่างๆเดี๋ยวเอาไปเปลี่ยนครับ <laughs> อันนี้ก็ต้องได้ขับรถยนต์นะครับไป ซื้อของซื้ออะไรทีนี้ <laughs> โอเคนะครับผมงั้นผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนะครับ คอกซิ่งนะครับเที่ยวไทย TV นะครับผมบ๊ายบายครับทุกท่านครับ